ไม่เหงาเวลาไปไร่เราก็มีความสุขขับรถไปไร่ก็แวะเวลาขับรถไปไร่ก็ขับจากกรุงเทพไปบ้านน้าโต้งอยู่ตรงถนนปัญญาอินทรา แถวๆซาฟารีเวิลด์นะครับ เวลาไปไร่นะต้องก็แวะไม่ว่าจะไปฝั่งวังน้อยบ้างไปฝั่งนครนายกบ้างเราวิ่งไปนู่นก็ทำให้เรา เพื่อนวันนี้นะต้องจะมาคุยกับเพื่อนๆสัพเพเหระเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ยังไงอะตัวน้าโต้งก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปไร่เลยก็อาจจะเป็นตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนาที่ผ่านมาที่วันน้าโต้งถ่ายคลิปไปเยอะนะครับน้าโต้งก็ตั้งแต่วันนั้นมาน้าโต้งไม่ได้ไปไร่อีกเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้โควิดมาแรงแล้วก็ ไปไหนไปไหนก็ต้องมีผลตรวจโรคไปก่อนถึงจะอะไรได้เงี้ยคือต้องตรวจโรคไม่ใช่แต่ก่อนคือ แต่ก่อนเต็มที่เราแค่กักตัวมันก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแต่จากเนี้ยไม่ได้แล้วก็ต้องตรวจโรคให้เขาก่อนเขาถึงจะจะให้เราแบบ ให้เราไปอยู่ที่บ้านเขาได้ที่ไร่เขาได้นะครับ ก็ทำให้น้าโต้งไม่ได้ไปเลย ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงจะทำไงเราถึงจะมีคลิปทำกับมันสำปะหลังลงบ้างทำไงเราจะมีแบบคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อเนื่องเพราะว่าคลิปที่เรามาถ่ายที่เป็นสำรองสำรองไว้นี่ก็เริ่มจะหมดละก็ในการที่อยู่ที่บ้านเนี่ยโอเคเราก็พยายามที่จะ จะมาคุยกันแบบสัพเพเหระนะครับเพื่อนๆว่า ว่าเออ จะคุยเรื่องอะไรเรื่องอะไรเงี้ยครับอย่าง น้าโต้งไปไล่เนี่ยอย่างเรื่องเกี่ยวกับการ เอ่อเรามาคุยกันเรื่องจุดเริ่มต้นของการทำทำไร่มันของน้าโต้งนะเพราะว่าน้าโต้งก็ทำงานอยู่ที่ส่วนมากน้าก็ต้องก็เปิดออฟฟิศของตัวเองอยู่ที่กรุงเทพ ก็จากบ้านน้าโต้งไปไร่ก็หนึ่งร้อยหกสิบกิโลไปกลับก็เกือบสามร้อยสี่สิบกิโลนะครับเพื่อนๆ ก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากอะไรเงี้ยก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็พอประมาณนะวิ่งสัก สองสาม โล น้าโต้งก็ตั้งใจทำแล้วก็ใส่ใจเหมือนเหมือนคือที่เพื่อนๆเห็นนะว่าเราต้องทำเราต้องก็ไม่เคยที่จะแบบทำทิ้งๆขว้างๆก็ทำแล้วก็คือใส่ใจแล้วก็ ประเภทว่า คือทำแล้วต้องได้นะทำแล้วก็หวังผลว่าทำยังไงจะได้เอ่อ แปดตันทำยังไงจะได้เก้าตันทำยังไงจะได้สิบตันแล้วต้องก็ใส่ใจนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเนี่ย แล้วกันตั้งแต่เริ่มต้นคือเดินสายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆก็แบบเป็นเห็นที่ว่าน้าโต้งทำก็คือเดินสายน้ำหยด เอ่อเดินสายน้ำหยดเอง วางสายน้ำหยดเอง วางท่อแต่โอเคนะโต้งก็จะมีคนงานมาช่วย <coughs> หนึ่งคนหรือสองคน ก็ช่วยกันไป เราก็ช่วยเขาทำด้วยอะไรครับเพื่อนๆวางสายน้ำหยด เดินท่อเดินอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆแล้วก็ขนท่อนพันธุ์เนี่ยนะครับน้าโต้งก็ขนท่อนพันธุ์เอง ไม่ว่าจะเป็นพันนี้พันอะไรนะโต้งก็ขับไปแบบที่เห็นนะครับเพื่อนๆเห็นตามคลิปตามที่ที่น้าโต้งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขนท่อนพันธุ์เองวางท่อเองอะไรเงี้ย แล้วก็เตรียมไว้ให้คนงานเขาว่าจะปลูกอะไรยังไงจะอะไรยังไงเงี้ยครับเพื่อนๆน้าโต้งก็ ยังไงนะก็ตั้งใจทำนะครับแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอาจจะ ได้บ้างอาจจะไม่ได้บ้างก็ ตามที่เพื่อนๆเห็นกันตามในคลิปนะครับ เพราะว่าของบางอย่าง พูดไปก็เท่านั้น อยู่ที่การกระทำให้ดูที่ผลงานของที่เราทำว่าเราทำเหมือนที่เราพูดได้ไหมว่าทำยังไงถึงได้ แปดตันทำไงถึงได้เก้าตันทำไงถึงได้สิบตัน แล้วต้องก็ศึกษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆอย่างที่เห็นนะครับตามคลิปตามอะไรที่ว่าน้าโต้ง ยกขึ้นมาประกอบในการพูดของน้าโต้งพอแล้วน้าโต้งเริ่มปลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็
ช่วงปลูกแรกๆที่น้าโต้งปลูกก็ประมาณเดือน เดือน กุมภาปลายเดือนมกราประมาณที่ยี่สิบแปดปลูกแปลงหนึ่งก่อนที่ว่าอยู่ตรงฝั่งอำเภอวังม่วงจังหวัดสระจังหวัดสระบุรีนะครับแปลงนั้นต้องมีจุดสิบไร่ อันนั้นแปลงนั้นน้าโต้งปลูกสามสายพันธุ์ นี่นะครับแปลงเนี้ยที่น้าโต้งทำให้ดูว่าในครับแปลงนี้ที่ปลูกสามสายพันธุ์ปลูกสักประมาณวันที่สักยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกรานะครับเพื่อนๆแต่ส่วนมากแปลงนี้นะโต้งไม่ค่อยได้ไปถ่ายมากเพราะว่าด้วยกันที่ว่าโอเคเราก็ไปถ่ายแต่ถ่ายคลิปแต่ที่แปลงที่ที่สี่สิบไร่นะครับแปลงที่อยู่เนี่ยครับแปลงเนี้ยส่วนมากนะโต้งจะมาปลูกมาถ่ายคลิปแปลงนี้มากกว่า เพราะว่า คือมันก็มีพันสามสายพันธุ์เหมือนกันแล้วก็ แล้วก็แบบมันก็พอแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายแปลงนู้นก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งนานๆครั้งนะโต้งถึงจะไปถ่ายแปลงที่ ที่อำเภอวังม่วงสระบุรีเนี่ยครับส่วนมากก็ถ่ายที่แถวฝั่งลพบุรี ที่อำเภอพัฒนานิคมครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ ค่อยๆปลูกมาก็คือปลูกอย่างแปลงที่ที่ที่วังม่วงไอ้ที่พัฒนานิคมเนี่ยเราต้องปลูกครั้งแรกก็คือวันที่สี่ กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ก็คือห้วยบงเก้าศูนย์ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ปลูก ระยองสี่ แล้วก็ถัดมานะต้องก็ปลูกเนี่ยครับพันธุ์นี้ก็คือแขกดำ พันธุ์แขกดำพันธุ์สามสายพันธุ์แขกดำได้ปลูกสักวันที่ยี่สิบสองคือต่อจากต่อระยองสี่เลยยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกสี่เหมือนกัน แล้วก็แปลงถัดมาคือตัวเนี้ย สามสายพันธุ์ กับ เค ยู เจ็ดสอง สามสายพันธุ์นะแปลงนี้นะต้องปลูกเมื่อวันที่ ที่วันที่ ยี่สิบมีนาสองห้าหกสี่นะครับเพื่อนๆจากนี้ไปมันก็โตพอสมควรแล้วนี่คือภาพล่าสุดที่น้าโต้งถ่ายเมื่อวันที่ ที่สิบเก้ามิมิยอกับเก้ามิถุนาหกสี่ที่ผ่านมาหลังจากนั้นน้าโต้งก็ไม่ได้ไปไล่เลยเราก็รู้ว่า ก็รู้ได้ข่าวมาว่าทางไร่ก็ดูแห้งๆแล้งๆเหมือนกันว่าไม่ค่อยตกแต่ต้องก็ถามพวกที่เขาทำทำให้เราอะนะ ทางคนงานที่เขาทำให้เราว่าเป็นยังไงบ้างยังไงบ้างเนี่ยเจ้าฝนก็ไม่ตกเลย ถ้าถามว่าเครียดไหมเครียดเราก็อยากไปแต่คิดว่าเดี๋ยวสัก อีกสักวันที่สิบกว่าๆน่าจะวิ่งแอบขับไปไล่อยู่ครับแต่ไม่ได้เข้าบ้านเพราะนั้นเข้าจะไปไล่เลยเพราะว่าที่ไล่เราก็ไม่มีใครอยู่แล้วครับเพื่อนๆสำหรับคนทำไร่ แล้วก็รักไร่อย่างอย่างน้าโต้งถือว่าชอบไร่รักไร่เนี่ย ไม่ได้ไปไล่นานๆเนี่ยก็ ก็คิดถึงไร่นะครับห่วงไร่แล้วเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างหญ้ารกไหมแต่โอเคแต่มีก็มีคนงานดูให้นะครับแต่เราก็อดห่วงไม่ได้ เพราะว่าด้วยนิสัยเราก็ชอบไปเดินดุ้นเดินนี่แต่งกงแต่งกิ่งบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะก็ทำให้เราไม่ไม่ ไม่เหงาเวลาไปไร่เราก็มีความสุขขับรถไปไร่ก็แวะเวลาขับรถไปไร่ก็ขับจากกรุงเทพไปบ้านน้าโต้งอยู่ ตรงถนนปัญญาอินทรา แถวแถวซาฟารีเวิลด์นะครับ เวลาไปไร่นะต้องก็แวะไม่ว่าจะไปฝั่งวังน้อยบ้างไปฝั่งนครนายกบ้างเราวิ่งไปนู่นก็ทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างก็ชีวิตก็มีความสุขดี เพราะว่า จอดแวะปั๊มบ้างกินข้าวข้างทางเห็นนู่นเห็นนี่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็ทำให้ชีวิตเราอ่ะไม่ไม่เบื่อ ไปเห็นไร่เห็นอะไรที่แถวแถวเขาใหญ่แถวแถว แก่งคอยแถวแถวอะไรเงี้ยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเราก็ทำให้เรามีความสุขผ่านเขื่อนป่าสักบ้างไปแวะไปเที่ยวเขื่อนบ้างเงี้ยก็ทำให้เรามีความสุขในการที่ไปไร่ แต่พออยู่แต่กรุงเทพเนี่ย เราไม่ได้ไปไร่เลยไปแค่ทำงานแล้วก็อยู่ที่บ้านเพราะด้วยออฟฟิศเราอยู่ที่บ้านอยู่แล้วทำงานอะไรก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว มันก็ทำให้เราเบื่อเบื่อเซ็งๆครับเพื่อนๆมองว่าสบาย มันสบายก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้ไปแบบไปเจออะไรแบบนอกๆนะครับทำงานอยู่แต่นี่ก็นั่งอยู่แต่หน้าคอมหน้าจอคอมจออะไรเงี้ยก็ไม่ไม่สนุกเลยนะครับเพื่อนๆสู้ไปไล่ไปอะไรสนุกกว่าเพราะเราคิดถึงไร่เราแล้วก็ หลายๆเรื่องนะครับ ทำไร่มันเห็นมันเราหัวงามหัวใหญ่เนี่ยเราก็มีความสุขใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่พอนี้ก็เป็นห่วงแม่งเห็นยิ่งช่วงนี้แบบไรแดงลงด้วยอะไรลงด้วยเนี่ย เฮ้ยแบบไล่กูไรแดงกินไปวะอะไรไม่วะนี่เราก็นึกของเรานะครับเพื่อนๆอืมก็ คิดถึงไร่อะครับ เมื่อไหร่จะหายโควิดสักทีก็ไม่รู้ อืมก็อยากจะได้ไปอะไรเงี้ย